สวัสดีจ้า สวัสดีจากทางเดนมาร์กนะจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มยำขาหมูกินกันนะจ้า เติมคอลลาเจนกันจักหน่อยนะจ้า มาเตรียมเครื่องกันเลยนะจ้า ออกสิมีตะไคร้ต้นหนึ่ง แล้วก็ข่าหนึ่งหัวนะจ้า ข่าอ่อน แล้วก็สิมีหอมแดงแขกนะจ้า หัวหนึ่ง ออกสิมีมะเขือเทศ แล้วก็มีใบบักกูดนะจ้า อันนี้สิมีขาหมูนะจ้า ออผ่าครึ่งเรียบร้อยนะจ้า ออได้มาจากขาหมูสดนะจ้า บ่แม่นขาหมูแช่แข็ง ออกสิมาต้มน้ำเลยจ้า ต้มเครื่อง เอาทุกอย่าง เครื่องเฮาที่เฮาเตรียมไว้นะจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ออกสิตามด้วยเกลือ 2 ช้อนชานะจ้า พอน้ำร้อนดีแล้วบ่ถึงกับเดือด ออกก็สิใส่ขาหมูที่เฮาล้างเรียบร้อยนะจ้า ที่เฮาผ่าแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้ว เอาใส่ไปเลยจ้า หรือไผสิลวกก่อนก็ได้จ้า ลวกขาหมูก่อนแล้วค่อยเอามาใส่ก็ได้จ้า แต่ว่าออนี่ใส่ไปเลย มื้อนี้ออสิขอใส่พริกแห้งนะจ้า คั่วพริกให้หอมนะจ้า รอไว้ถ้าใส่ อันนี้พอน้ำมันร้อนแล้วมันสิมีฟองออกมาจ้ะ คล้ายๆกับไขมันนะจ้ะ ไขมันฟองมันจ้ะ ค่อยซ้อนออก ค่อยตักออกนะจ้ะ ค่อยตักออก ตักออกเรื่อยๆจ้ะ มันลอยขึ้นมาก็ต้องค่อยตักออกจ้ะ ตักจนออกจนน้ำใสดีนะจ้ะ ต้มไปเรื่อยๆนะจ้ะ ออสิตุ๋นขาหมูนี่ไปประมาณ 40 ถึงชั่วโมงหนึ่งเลยจ้ะ แล้วแต่ขาหมูนะจ้ะ ขาหมูอ่อน ขาหมูแก่ก็ใช้เวลาบ่ส่ำกันเนาะจ้ะ ออกสิต้มไปเรื่อยๆนะจ้ะ ออกสิมา พอครบเวลาแล้วออกสิมาเติมรสดี 2 ช้อนชา น้ำมะขามเปียก 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่พริกแห้งที่เราคั่วไว้นะจ้ะ ลงไป สิได้หอมๆนะจ้ะ แล้วออสิใส่ผักชีลงไปนะจ้ะ พอดีออซิมรสเบิ่งแล้ว มันขาดเค็มนะจ้ะ ออใส่น้ำปลาเติมไปอีก 2 ช้อนโต๊ะนะจ้ะ แล้วออปิดท้ายด้วยน้ำบักนาวนะจ้ะ เพื่อความแซ่บจ้ะ ใส่น้ำบักนาวไปอีก 2 ช้อนโต๊ะนะจ้ะ รสชาติมันจะได้เข้มข้นขึ้นอีกนะจ๊ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ เปื่อยดีแล้วจ้ะ ต้มยำขาหมูแซ่บๆ รสชาติจัดจ้านจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า